เราก็รู้รู้จักกันมานานเลยเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นนะเพราะว่าเราไม่ได้รู้สถานการณ์แบบรอบด้าน ก็ รู้เท่าทุกๆคนไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไร ก็ติดตามไป ไปกับทุกคนชมก็คืออยากให้ทุกคน happy ก็ไม่ได้ชอบที่จะเห็นไม่ว่าใครก็ตามแบบ ต้องทุกข์
เรื่องน้องเกลก่อนค่ะ น้องเกลล่าสุดไปแข่งฟุตบอลเป็นโค้ช
อ๋อ
อืม
ค่ะ
หน้าหน้าตาสดใสมากเลยค่ะคุณแม่แม่ชม
ก็คือทำทุกอย่างจะจะจะเป็นทุกอย่างจะเป็นนักฟุตบอลจะเท
เออ
ช่างตัดผม
ควันโดจะอะไรอย่าง
เออ
นักดับเพลิงแม่หลายคนก็แซว
เงี้ย เป็นช่างตัดผมนักดับเพลิงจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์จะ
อืม
เป็น rock star จะเป็นอะไรเงี้ยเป็นทุกอย่าง
เออ ในยุคนี้สามารถให้เด็กค้นหาตัวเองได้ตั้งตั้งแต่ตอนนี้เลย
ค่ะค้นหาไปเรื่อย
เออ
อาชีพเปลี่ยนไปวันต่อวัน
คณะพี่เลี้ยงก็คือเสิร์ฟเสิร์ฟหมดทุก
เสิร์ฟ moment
เออเสิร์ฟหมด
อาชีพให้น้อง
อืม
ๆใช่ค่ะก็ให้ให้ลองทุกอย่างค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็คือเหมาะกับการหมายถึงว่าการเรียนรู้เขาต้องมีในในทุกๆวันใช่ไหมแม่เลยให้น้องออกไปเจอโลกกว้าง
ก็จริงๆก็คือทุกวันคือการเรียนรู้อะค่ะก็ก็สำหรับเด็กเนาะเพราะว่ามันก็เป็นช่วงที่แบบ
อืม
เหมือนสมองอะนะเซลล์สมองเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือใส่อะไรไปมันก็จะแบบมันมันเป็นช่วงที่แบบมันเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นการเจริญเติบโตแบบ
ค่ะ อืม อืม
ยิ่งกว่าทวีคูณอะคือตอนนี้ก็คือใส่อะไรไปก็แบบ
อืม
นะเป็นการเรียนรู้หมดเลยอะ
หลายคนก็ชมว่าน้องเป็นคนที่กลมกล่อมมากเลยค่ะหมายถึงถ้าสมมติว่าออกกำลังกายแมนๆก็ทำได้ถ้าสมมติว่าต้องแต่งตัวแฟชั่นก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หวานหวานหวานเออได้
ค่ะ ก็มีเด็กผู้ชายที่บ้านด้วยสองคนอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแม่ก็ไม่ใช่คน
อืม
หวาน
เออ
มากอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมีลูกสาวอะก็ ก็กลัวว่าจะไปทางนู้นเกิดก็พยายามจะ ก็
ดึงมา
พยายามดึงใช่ก็พยายามดึงให้แบบเออเป็นมีความเป็นหญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เราเป็นผู้หญิงผู้หญิง
เออ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ที่บอกว่าน้องน้องมีความแบบแมนแมนขึ้นอย่างนี้ค่ะแมนขนาดไหนคะแม่ชม
ก
ชอบเล่น
เขา
็
ฟันดาบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ติดนิสัยพี่เข้ามาหรือว่ายังไงแม่
ก็อาจจะติดนิสัยพี่อะไรเงี้ยบางทีก็อยู่กับเด็กผู้ชายเลยแบบบางทีกิริยงกิริยาหรือว่าจังหวะอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ
ก็อาจจะทำอะไรแรงเหมือนเด็กผู้ชายเพราะว่าเล่นกับพี่อะไรเงี้ยค่ะก็ก็มีบ้างอืม
อืม เห็นว่าก่อนหน้านี้บอกว่าน้องจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
น้องมีแบบพูดถึงโรงเรียนบ่อยมากขึ้นไหมคะ
ก็ ชมว่าเขาเหมือนเขาก็รับข้อมูลว่าเนี่ยเดี๋ยวสิงหาเขาจะไปโรงเรียน
ค่ะ
แต่ชมว่าเขาไม่รู้ว่าสิงหาคือเมื่อไหร่
อา
นึกออกไหมคือเขายังไม่ได้มีเซนส์ว่า เออแบบกี่เดือนมันนานแค่ไหนอะไรเงี้ยเขาเขายังไม่เข้าใจ
ค่ะ เขา เขาเข้าใจไหมคะว่าจะต้องมีกระเป๋าเพื่อที่จะไปโรงเรียน
เขาเข้าใจว่าต้องมีกระเป๋ามีกระติกน้ำอะไรเงี้ยต้องเอาของใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยเขาเข้าใจ
อืม เริ่มเป็น เริ่ม เริ่มเอากระเป๋ามาห้อยหรือยังคะตอนนี้?
เออ
ก็มีแบบเหมือนชอบชอบเล่นชอบเล่น
เตรียมของหรือยังเตรียมของหรือยังแม่
เออ
ที่บ้านชอบเล่นแบบว่าเล่นแบบไปโรงเรียน
เออ
อาเริ่มไป
อ่า
อ่าแสดง
โรงเรียน
เล่นไปโรงเรียนแล้วก็แบบให้แม่มาส่งตรงนี้นะอะไรเงี้ยแล้วก็เดิน
ว่าซ้อมแล้ว
<chuckles>
เดินเข้าประตูอะไรสักอย่างไปแล้วก็เดินออกมาก็เลิกเรียนแล้วอะไรเงี้ยแม่มารับอะไรเงี้ย
เออ เออ อืม แล้วแม่ชมก็มีเกาะรั้วไหมคะ เพื่อให้สมจริง
<laughs>
อย่างงี้ไหมคะ
คิดภาพนั้นหรือยังแม่
เออคิดภาพนั้น
ก็อยู่ก็อยู่ที่เดิมไง
เออ
ก็อยู่ที่เดิมเพราะว่าไปแป๊บเดียวแบบนับหนึ่งไม่ถึงสิบอะออกถึงสิบอะออกมาแล้วเลิกเรียนแล้ว
อ๋อออกมาแล้ว
ใช่
แสดงแสดงว่าก็มั่นใจแล้วว่าถ้าไปส่งน้องเกลถึงโรงเรียนจะไม่ร้องไห้แล้วเพราะว่าซ้อมไว้แล้วหลายเดือน
เออ <chuckles>
คิดว่าวันแรกๆอ่ะไม่ยังไม่ยังไม่ร้องค่ะแต่ว่าต่อต่อไปเนี่ยไม่แน่ค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยคือ
อา
ต่อให้แบบตื่นเต้นที่จะไปแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเด็กพอเขารู้ว่า มันต้องไปโรงเรียนทุกวัน
ค่ะ
อีกเป็นปีๆอ่ะแบบแบบไม่รู้ว่าจบเมื่อไหร่อ่ะเออเขาก็จะเริ่มแบบเฮ้ยต้องมาทุกวันเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ไม่อยากมาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แม่
อืมค่ะ
แม่เตรียมตัวกับความเหงายังไงไว้บ้างคะว่าเดี๋ยวออกงานก็อาจจะไม่มีเพื่อนออกงานแล้วด้วยนะ
เออ
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือฉันว่าถ้าคนเป็นแม่จะเข้าใจว่าวันหนึ่งอะมันเร็วมากเออเอาจริงๆอะเหมือนเรายังทันทำไม่ทันทำอะไรเสร็จเลย
ลูกมาแล้ว
เลิกเรียนละ
<chuckles> อ๋อ
อะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องไปรับแล้วอะไรเงี้ยค่ะวัน
ก็แปลว่าไม่ทันได้เหงา
เวลาว่างไม่มีอยู่จริงบอก
ชมคิดใช่ใช่คือถ้าคนเป็นแม่ชมว่าจะจะเข้าใจว่า มัน ชมว่าจนจนโตจนออกจากบ้านไปเลยหรือว่าแบบไปต่างประเทศอะแยกกันอย่างนั้นจริงๆอะมันถึงรู้สึกว่าความเงียบคืออะไรอะไรเงี้ยอืม
อืม ถ้าตอนนี้น้องจะเข้าโรงเรียนแล้วค่ะ ในการรับงานอะค่ะแม่ชม เราจะต้องมีการลาโรงเรียนบ่อย ๆ ไหมคะ เพราะว่าความฮอตก็พุ่งกระฉูดตลอดเวลาเลย
คือไม่ยังไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะคะก็ตามสภาพก็เราก็ไม่รู้ว่า
อืม
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้รู้ไม่รู้ว่าจะ เอ่อ พูดง่ายๆคือเราก็ยังไม่รู้ว่าคุณลูกค้าจะ support น้องไปถึงเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้วางแผนไม่ได้ไม่ได้คาดหวังไม่ได้อะไรก็ดูตามสถานการณ์ไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ
อืม
แต่หลายๆคนก็
แล้วใกล้ถึงวันเกิดจะใกล้ถึงวันเกิดน้องแล้วเตรียมอะไรยังไงกันขนาดไหนคะ
ใช่ ก็ไม่ได้ไม่ได้
สำหรับที่บ้าน
ทำอะไรมากค่ะก็คงทำบุญแล้วก็กินข้าวกันอะไรเงี้ยแค่นั้น
ต้องมีต้องมีงานสำหรับแฟนๆหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหมคะเพราะว่า
แก๊งเพื่อนๆแม่
อ๋อไม่เลย
ใช่ แฟนคลับ แฟนมีต อย่างเงี้ยแม่
ที่ร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
ก็ ให้มันเป็นไปตาม
ไว
ครรลองของธรรมชาติอะไรเงี้ยถ้ามีธุระไปกับแม่พอดีก็ไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ได้ไม่ได้สะดวกก็ไม่ก็ไม่ไปอืม
อืม อ๋อ
แม่แจ้งเขาล่วงหน้าไหมว่าที่ใกล้จะวันเกิดเกลแล้วนะอันนี้บอกเขาไหมแม่
ก็บอกเขาแต่ว่าก็อย่างที่บอกเด็กเขาไม่รู้อะว่าวันที่สามสิบคือวันไหนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่รู้หรอกวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่เก็ตอืม
แต่แฟนๆในเพจเขาตื่นเต้นกันแล้วว่าเตรียมตัวว่าจะวันเกิดน้องเกลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่มีพรอเจกต์อะไร
จริงเหรอคะมีโปรเจกต์แล้ว
เตรียมพรอเจกต์ไว้ให้น้องแล้ว
<laughs> อ๋อค่ะ
ก็ก็ดีแทนใจดีใจแทนน้องไหมคะอาจจะมีแบบโปรเจกต์น้องอยู่หลังตุ๊กตุ๊กทุกๆคันอะไรอย่างเงี้ยมันมีเป็นศิลปินเลยค่ะอะไรอย่างงี้
อย่างนั้นเหรอมีเหรอ <laughs> เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยวเกอร์เดี๋ยวเกอร์
<laughs>
แม่ขออนุญาตถามเรื่องหนึ่ง
เรื่องลูกดิวคุณแม่ได้เจอเอ้ยได้คุยได้อะไรไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้อัปเดตโซเชียลนาน
อืม ไม่ได้คุยเลยค่ะไม่ได้คุยเลยไม่ได้คุยเลย
แม่คะพอพอได้เห็นข่าวแบบอักษรย่อนั่นนู่นนี่มาคนก็โยงไปเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมได้มีความเป็นห่วงไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ เออจริงๆก็ ก็ผูกพันนะเนาะเออก็เราก็รู้รู้จักกันมานานอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าเออ ไม่สามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นน่ะหรือว่า เออ ไม่รู้จะ แนะนำหรือว่าจะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้รู้สถานการณ์แบบรอบด้านอะไรเงี้ยค่ะก็ รู้เท่าทุกๆคนซึ่งเราก็ไม่ ไม่ไม่ได้รู้ในทุกแง่มุม
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ ก็เลยไม่ ไม่รู้ว่าจะต้องพูดอะไรเออนึกออกไหมคือไม่รู้ว่าจะต้องมีก็ก็ติดตามไป
ก็เลย
ไปกับทุกคนอะไรเงี้ยอืม
อืม พอทราบไหมคะว่าพี่ดิวอยู่ในไทยไหมหรือว่ายังไง
อันนี้อันนี้ชมไม่อันนี้ชมไม่ทราบ
แต่ว่าลึกๆเราก็เป็นห่วงใช่ไหมคะ
ก็ จริงๆชมก็คืออยากให้ทุกคน happy เนาะอยากให้ทุกคน happy แล้วก็เออ ก็ไม่ได้ชอบที่จะเห็นไม่ว่าใครก็ตามแบบ ต้องทุกข์หรือว่าว้าวุ่นหรือว่าอะไรว้าวุ่นหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเออค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ